สวัสดีครับนี่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ปามาดูวิถีเจ้าบ้านนะครับ วันนี้เปิด แม่น้ำเพือนะครับมาหาป่านะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับบรรยากาศ คนเยอะขนาดนะครับ ครับ แห่ผืนละ100นะครับ เจ้าบ้าน มาหากัน ป่าทุกอย่างนะครับปลาข้าว ปลาช่อนนะครับ ครับ บรรยากาศเจ้าบ้านนะครับ ยกยอกันก็มีนะครับ นี่ เสียนแห่ไปไหนปลาข้าวได้ก็
ได้ตัว
ฮะ
ได้ตัวที่ก็แม่แก
กี่กิโล กิโล
ประมาณ
กี่กิโล
เมียไปตั้ง
มัน7 โลครับพี่7 โล7 โล
ปลาข้าวนะ
ฮะข้าวอ่ะ
เออ
โอ้
ไหนนะใครหันเนี่ยเนาะใครหันเนี่ยเนาะเอาไว้ไหนล่ะ
เมียเอาไปหมดแล้ว
เออ
ไอ้ลุงหมันซื้อ
เออ
พันอ่ะ
ครับ
ที่ออกไปตัวเอ้ย
นี่ครับ ชาวบ้าน มาหาปลากันนะครับ ตอนนี้กำลัง7 โมงนะครับเขาลงตั้งแต่ตี 5แล้วนะครับ ครับ ยกโย ทอดแห
สองคนคนไอ้ แย้มลาก
ข้าวได้ประมาณ30 ตัวแล้วนะครับ ครับ คนมาหานะครับ ประมาณสัก200 กว่าคนนะครับ บางคนก็ใจแห่นะครับ บางคนก็ใจยกยอนะครับ ป่าเยอะนะครับโซนนี้นะครับแม่น้ำเพือนะครับ ของอำเภอเมืองเชียงรุ่ง กัด ปลาสร้อยนะครับ ตอนนี้ปลาข้าว ปลาข้าว เราดูนะครับ ครับ ปลาดุกก็ได้นะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศ นะครับ ความยาวประมาณสัก500 เมตรนะครับที่มาหากันนะครับ เป็นแม่น้ำเพือนะครับ ครับ นี่เก็บบรรยากาศ ของเชียร์ก็มีนะครับ <laughs> นี่ คนเยอะนะครับวันนี้ ยอก็มี ปลากดนะครับ กดตัวโตนะครับ มีแห ปลาเยอะนะครับ นะครับบรรยากาศ พอลงตั้งแต่ตี 5แล้วนะครับ ที่จะให้ตอนนี้ก็อากาศหนาวอยู่นะครับ สมัครก็จะได้นะครับ ปลาขาวนะครับปลาดุกปลากดนะครับ ปลาข้าวก็จะได้สักหน่อยนะครับแต่ได้ก็ประมาณกัน10 กว่าตัวแล้วนะครับปลาข้าว ชาวบ้านก็ยก นี่ไอ้เสื้อสีน้ำเงินก็ได้ปลาข้าวแล้วครับ1ตัวนะครับยกยอนะครับ ครับ เป็นบรรยากาศนะครับที่ชาวบ้าน เป็นมาหาปลากันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าใครได้ปลาตัวใหญ่ๆผมนะครับ น้องโค้ดก็หิงไฟแล้วนะครับ อากาศมันหนาวนะครับ ตอนนี้กำลังเจ้าอยู่ครับ 7 โมงป่าย นี่เป็นบรรยากาศ ชาวบ้านนะครับ โอเค ก็มี นกยอก็มีนะครับดักจำนะครับ ตกจำนะครับ พอครับเนี่ยนะครับ นี่เป็นปลาตะเพียนนะครับ
อะไรอย่าง
ตัวกำลังเหมาะเนาะ <laughs> นี่นะครับ บางคนตะคืนก็มานอนร้อนเลยนะครับ เต้นมากลาง เพราะว่าหาประมาณตี 5นะครับก็ลง น้ำแล้วนะครับ ครับบรรยากาศทั่วไป นี่จนมาหาปลานะครับ แม่น้ำเผื่อ เอา มาโชว์ตัวเหรอ
ก็เลยมันเมาเหล้าไอ้นึกว่ามันจะดำน้ำมาได้ไง <laughs> ซึ่งเราเป็นลังเลย
<laughs> โอ้เหลือเกินนะครับ
เออ
หนังเฝ้านี่เนาะ
หนังเฝ้ากับ
ขายบัตรเลยเนาะ
บ่ได้ขายบ้านให้เขามันเขามาอยู่ดงป่ายังวะ
โชว์เนาะ
โชว์ เออปลาต้องนี่
อ๋อปลาเติมนะครับปลาตองหรือปลาไก่นะครับ <laughs> คล้ายๆปลาไก่นะครับ
ใหญ่เหรอ
โอ้มันให้มันนี้กัน แต่ตัวนั้นนี่
ก็ได้ปลาดุกนะครับยกยอ
3-4 โลอยู่
จำนะครับ
เดี๋ยว
ครับ
นี่ปลา
ปลาเติม
เสือนอนกิน <laughs> นอน
เนาะ ครับ เจ้าบ้านเหมือนได้ไม้เหมือนก็เอา ใส่ถังน้ำแข็งนะครับเนาะ แจไว้ โอ้ เพียบเลยนะครับ มันจะเป็นปลาตองเนาะ ปลาตอง ปลาซีมอย ครับ ปลากันมันเน่าเนาะ ใส่ถังน้ำแข็งก่อนนะครับ
โอ้มันเน่าเนาะ
โอ้ไอ้เป็นฝีมือสุดยอดแท้ๆเนาะ
เอามีดใส่นี่ก่อนนะ
คดก็ได้ สีม้อยก็ได้นะครับ
ตามอย่างสีม้อยนี่ไง
เน็ต ได้ปลาลิม ปลาช่อนโตๆนะครับ ได้แล้วครับ หนึ่งตัวประมาณ โลกว่าๆทายกันมั้ง ไปนี่ โอ้ปลาลิมเท่า
ปลาลิมเท่า
กิโลไปครับเนาะ
โลไป
โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ฝีมือฝีมือ ครับ
มันจะตายแล้วนั่นเอง
ปลาสีม้อย ปลาเพี้ย ยกยอ เยอะ <laughs> ฮะพอปลานี่กะอ๋อโอ้ กดเนาะ โอ้ขอถ่าขอถ่า มานี่ โอ้ โอ้ การยกสะดุ้งรู้เนาะ ครับตอนนี้ ชาวบ้านก็เริ่มทยอยได้กันเรื่อยๆนะครับ ปลาช่อนปลากด ปลาข้าวปลาดุกนะครับ นะครับ วิธีเจ้าบ้านเป็นมาหากันอยู่อี้นะครับ ครับโอ้ตอนนี้เซียนโยอันโยยกเราเพียน ยกยกดูยกโย โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ยกเขาบ้างไง
ยกเราเพียน ปลาข้าว ยอด
พิมพ์ไม่ได้
โอ้
แล้วว่าได้คบคน
โอ้ยกสูงหน่อยยกสูงหน่อยโชว์หน่อยโอ้นี่แหละครับ
เดี๋ยวครับ
ปลาขาว
โอ้เจ้า
นี่แหละครับ วิถีชาวบ้าน โอ้นี่จกดี เซียนโย แห่งเวียงเชียงรุ้งโอ้5 กิโลถึงเอาสองตัวนี่ หก
ผมมาฝีมือกูโห
<laughs> ดิ จักโล
ผมมา12 โลครับ
สมา12 โล ว้า สุดยอดสุดยอดโอเคโอเค ครับ ปลาสร้อยก็มีนะครับ ปลากดนะครับเดี๋ยวจะเอาปิ้งครับ ครับ อันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ปลามาดูวิถีเจ้าบ้านนะครับ หาปูหาปลากันนะครับ ใจแห่พ่องนะครับใจสะดุ้งนะครับ หรือยอนะครับ หรือจำนะครับ นี่นะครับ ชาวบ้านเปิดหานะครับ ครับผม นี่ชีวิตคนบ้านนอกครับ ครับผมชอบครับชอบกดไลค์นะครับ ใช่ครับกดแชร์นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเลยนะครับครับผมสวัสดีครับ